เอาล่ะคุณยักษ์เดี๋ยวเรามาสร้างป้อมปราการใหญ่กันไม่งั้นเราจะอยู่กันไม่รอดแล้วเพลงแบ๊วเกิน
ใช่ไหม
ถ้าเดี๋ยวก่อนจะรับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้น้องฟอกกี้และเจ้าของช่องอย่างนายกบด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ ขอบคุณครับ
มาเรามาสร้างกันดีกว่า เออผมจะสร้างบ้านนะเอาเหมือน Minecraft เลยอุ้ยดูคนอื่นเขาสร้างบ้านสูงสวยมากเลยอะ่ะแล้วสร้างกันบ้าง
โอ้ยไป
นี่คุณยักษ์ผมทำเป็นโครงให้นะอันนี้จะเป็นหน้าบ้านของเรานะนี่หน้าบ้านของเราใช่ใช่นั่นนั่นนั่นแหละนั่นแหละนี่นี่ผมจะทำเป็นโครงให้นะอุ้ยเรามีเวลาสร้างเท่าไหร่อ่ะอีกห้าสิบวิเหรอจะทันไหมเนี่ยเราจะสร้างทันไหมคุณยักษ์เราต้องรีบสร้างแล้วก่อนที่มันจะไม่ทัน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 ยักษ์เร็วเร็วคุณยักษ์เร็วเร็วยักษ์เร็ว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 
เร็วอยู่เร็วอยู่
เงี้ยเงี้ยปั๊บปั๊บปั๊บนี่เป็นโครงบ้านสวยมากเป็นแบบไม่เคยสร้างบ้านแบบนี้มาก่อนทุกคนจะต้องอึ้งกับบ้านของเราแน่บ้านเราจะปลอดภัยที่สุดแต่ถ้าเราสร้างไม่ทันเราจะไม่รอดอีกสิบแปดวิเหรอเฮ้ยจะทันไหมเนี่ยเอาแบบพออยู่ได้ไปก่อนไหมมีประตูประตูป่ะ อ้าวเอ้ยน้ำป่าไหลหลากโอ้ โอ้ยคุณยักษ์น้ำสึนามิเอ
เอ ว
อกรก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 โอ้น้ำไหลอุ้ยมีน่าล่ะทำไมเขาถึงสร้างบ้านสูงๆกันโอ้แล้วบ้านเราแบบนี้เนี่ย <laughs> จะอยู่รอดไหมอะครับว่าเรามันจะรอดไหมอะ
ต้องสร้างชั้นที่สองแล้ว
ก่อนอื่นผมรีบทำโครงบ้านให้เสร็จดีกว่าเป็นเป็นเป็นบ้านยกสูงนะอันนี้แต่ว่ามีชั้นล่างด้วยฟิลห้องใต้ดิน เฮ้ยเฮ้ยภัยพิบัติอีกอันนึงมาแล้วเหรอ
ปิดราคาไหมปิดราคา
โอ้ยระเบิดโอ้ยโอ้ย โอ้ยมีอะไรกลิ้งมาเต็มเลยคุณยักษ์เฮ้ยแต่เราแบบเรายังอยู่รอดนะเรายังอยู่รอดนะเรายังอยู่รอดอ่าก็ชิลชิลนะไม่เห็นจะมีอะไรเลยก็ชิลชิลอยู่นะอุ้ยแล้วมันมีของตกแต่งว่ามีประตูประตูด้วยนะนี่คุณยักษ์หน้าต่างติดหน้าต่างเร็วเร็วระเบิดโรงบ้านอุ้ยอีกหกวิจะมีอะไรเกิดขึ้นสุ่มเหรอ
ใช่ใช่
โอ้ไม่โอ้
โอ้
โอ้
โอ้ ระเบิด
แล้วมา โอ้โหแทนที่จะเข้าแบบว่าดันเข้ามาในบ้านแบบจ๊ะเอ๋เฮ้ยอะไรตึ้มๆอ่ะโอ้โห
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ยบ้านพังเลยเหรอ
เออ โอ้บ้านฉันบ้านฉันอุ้ยคุณอยากให้ทำไมมันไหม้เรื่อยๆเลยอ่ะหรือว่าการสร้างบ้านด้วยไม้อาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่
คนอื่นเขาใช้หีบอ่ะ
เออใช้อิฐอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เราเอาอิฐนี้มาล้อมบ้านเลยได้ปะ
<laughs>
เนี่ยล้อมบ้านเลยเราจะได้ปลอดภัยกัน
ใช่เหรอ
ใช่มาล้อมบ้านเอามาล้อมบ้านเลยรั้วบ้านรั้วบ้านเวลาน้ำท่วมน้ำมันจะซัดเข้าบ้านเราได้ปะไม่น่ารอดนะ โอ้ยคุณยักษ์ภัยพิบัติอีกอันหนึ่งกำลังจะมาแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
ภัยพิบัติอีกอันหนึ่งกำลังจะมามาแล้วคืออะไรอ่ะ
อ้าว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไปแล้ว
ใช่เหรอคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เออจริงด้วย
โอ้ มีบันไดด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ใช่ละอ๋อเป็นนักฆ่าปะเอ้ยคุณยักษ์โดนไล่ล่าโดย pomni วายมาไม่ได้ละสิฮ่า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 อามูฮ่าฮ่าเฮ้ยต่อคุณ
ช่วยด้วย
pomni อยู่ในบ้านของเรา ปอมเอ้า pomni อ่ะ pomni อ่ะทำฉัน
ตัวอะไรมาไล่ไม่รู้
pomni อ่ะนี่รอดแล้วเอ้ยแล้วคุณยักษ์ทำประตูหน้าบ้านเหรอ
ใกล้หมดเวลายังใกล้หมดเวลายัง
ใกล้แล้ว
ปอม pomni กำลังโจมตี
ชื่อ pomni
อ๋อ หมดเวลาละ
เย่เย่เย่เดี๋ยวคุณยักษ์มาเรารีบมาสร้างบ้านเราต่อ
เฮ้ยเราได้ตังค์เพิ่มไปเจ็ดสิบห้าแล้ว
โอ้ยจริงด้วยเราไม่มีประตูเราต้องเก็บเงินให้ได้เพื่อซื้อประตูบ้านแต่ตัวนี้ผมว่าเราสร้างบ้านกันให้เสร็จโอ้โหแล้วดูบ้านข้างๆสร้างสูงไปถึงนู่นเลยอุ้ยอันนี้ใช้หินเนาะไม่ก็ดีนะจะได้แข็งแรงงงปะไม้อยู่ข้างล่างแต่หินอยู่ข้างบนอะ
ว่านะ เสาควรเป็นหิน
อ่า <laughs> ช่างมันเถอะสร้างไปแล้วทำอะไรไม่ได้อุ้ยคุณยักษ์ภัยพิบัติกำลังจะมาในอีกสามสิบวินาทีเรายังสร้างหลังคาไม่เสร็จเลยเอาอันนี้มาปูหลังคาก่อนเอาเอาเออเราเอาอิฐแดงแล้วกันนะจะได้แบบถึกๆหน่อยนี่เอาอิฐแดงมาปูเลยเราเอาเอ้ยน้ำท่วมอุ้ยเรารอดอุ้ยน้ำเข้าบ้านข้างล่างได้ด้วยอ่ะ วะอะ เรารอด
<laughs>
รอดไหนนะ
อย่างน้อยบ้านก็ไม่พังนะ
อ๋อจริงด้วยอุ้ยทำไมบ้านทำไมน้ำเข้ามาในบ้านได้ด้วยอ่ะปิดกระจกแล้วไม่ใช่เหรอหรือบ้านเรามันสูงไม่พอคุณยักษ์
น่าจะใช่
ไม่เป็นไรเราทำหอสูงๆอีกผมว่าถ้าเราสร้างบ้านแบบนี้เราไม่รอดแน่เลยคุณยักษ์ผมว่าผมจะกระโดดต่อบล็อกให้มันสูงๆขึ้นไปเป็นหอคอยแบบนี้ได้ไหม นี่เป็นไงล่ะไม่มีอะไรสามารถทำร้ายผมได้คุณยักษ์มาต่อด้วยกันมา เอาสูงเอ้ยมันสูงได้เท่านี้หรอคุณยักษ์อุ้ยแต่สูงเท่านี้เราก็น่าจะรอดจากน้ำท่วมแล้วนะมาเรามาขยายบ้านกันดีกว่าอาจจะต้องลงไปนิดนึงนี่เท่านี้แหละบ้านเราน่าจะปลอดภัยแล้วจากแรกๆจะสร้างสวยๆโถ ได้สร้างบ้านแบบว่า
อุ้ย แล้วตรงนั้นอะไรนะ
<laughs> ทำทางขึ้นไงอุ้ยนี่ถ้าเราตกเราต้องขึ้นมาใหม่เลยนะคุณยักษ์ อุ้ยบ้านใส่ลุงข้างๆเราน่ารักมากเลยอะ
โอ้ย เราต้องเอาบ้างแล้ว
เราขยายบ้านกันตอนนี้โอ้ยคุณยักษ์ตอนนี้บ้านเราเสร็จแล้ว
ว้าว
เรียกเสร็จได้ด้วยล่ะ
ได้อยู่ ตกแต่ง ตกแต่งเลย
ตกแต่งตกแต่งเลยตกแต่งเลยใช่ไหมเอ๊ะอยากตกแต่งอยู่พอดีเลยนี่บ้านเราจะต้องมีโซฟาตู้ปลาตู้ปลาแพงจังอะอุ้ยมีต้นไม้ด้วยอะแต่ว่าผมไม่มีเงินซื้อสักอันเลย
ได้ละ สวยงามเลย แค่นี้พอละ
ฮะ เออแค่นี้เลย
เฮ้ยแล้วเป็นบ้านลอยฟ้าอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรอะว้ายน้ำน้ำ
ไม่ได้กินพวกเราหรอก
โอ้โห อ่าฮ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 ่าเป็นไงล่ะ โอ้โห easy อ่ะคงไม่มีภัยพิบัติอะไรที่จะสามารถเอาเราลงได้แล้วล่ะในเพลานี้
ใช่แล้วใช่แล้ว pomni ก็ไม่สามารถขึ้นมาฆ่าเราได้
ใช่
คุณยายคลั่งก็ไม่สามารถขึ้นมาทำร้ายเราได้
ใช่ Gross R Attack โอ้โหคุณยักษ์มีผีตัวเขียวๆเต็มบ้านเราเลยอ่ะ
โว้ย
โอ้ยมันกำลังจะมาพังบ้านเราว้ายมาไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า อาฮ่าทำอะไรเราไม่ได้หรอกเจ้าพวกผีน้อยบ้านฉันน่ะแข็งแรงที่สุดแล้วในบรรดาบ้านทั้งหมดไม่มีใครสามารถเอาลงได้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเจ้าพวกผีที่อยู่ข้างล่างเอ้ย ให้เราขึ้นไปนะเรามีของมาให้โอ้ฉันคงจะหลงเชื่อนายแหละ เฮ้ยเฮ้ยคุณยักษ์คุณยักษ์มาต่อตัวกันขึ้นมา มาต่อตัวกันขึ้นมาตรงนี้
อ่ะ เอ้ย
คิดว่าฉันกลัวเหรอฉันไม่กลัวหรอกนะเจ้าพวกผี ฝากไว้ก่อนเถอะนี่เป็นไงล่ะ ภัยพิบัติระดับนี้เอาเราไม่ลงอุ้ยตอนนี้มี The Evil Noob กำลังไล่ล่าเราคุณยักษ์ดูสิอุ้ยมาบ้านเราเต็มเลยอะ
โอ้ย
มันจะมันกระโดดเข้ามามันจะเข้ามาได้ไหมอะมันจะมันจะต่อตัวกันไหมอะคุณยักษ์ดูดิมันกระโดดจ้องยองอุ้ยอุ้ยดูมันกำลังรวมร่างอุ้ยมันส่งมันมันต่อตัวมาแล้วมันต่อตัวเข้ามาแล้วเฮ้ยมันอาจจะเข้ามาไม่ได้ก็ได้นะดูสิดูดูมันมันจะต่อตัวกันมันจะต่อตัวกัน
ไหนไหนไหน
เข้ามาไม่ได้หรอกเนี่ยมันมันให้เพื่อนมันต่อตัวเข้ามาโอ้ยมันมันยืนนิ่งตรงนี้แล้วอะฮ่าฮ่าไหนดูซิว่าคุณยักษ์แต่งบ้านไปถึงไหนแล้วนี่นะทุกคนเรามีทางขึ้นบ้านเรามีบ้านข้างล่างเอาไว้เออเป็นบ้านหลอกนะบ้านจริงอยู่ข้างบนโอ้ยอันนี้คุณยักษ์ก็จะทำอะไรอะทำเป็นรั้วกั้นไม่ให้เราตกตอนขึ้นหรอ
ใช่
ไหนดูซิว่าข้างบนคุณยักษ์แต่งบ้านไปถึงไหนแล้วแล้วเมื่อไหร่จะถึงข้างบนโอ้ยนี่ไงว้าวโอ้ยนี่คุณยักษ์ลงทุนซื้อมาแต่งบ้านเพื่อเราเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เอ้ยอะไรจังเลยอ่ะ เอ้ยผมย้ายที่นั่งโซฟาดีกว่าเราจะเอาโซฟาไว้ตรงไหนดีโซฟาไว้ตรงนี้โซฟาไว้ตรงนี้แล้วกันนะจะมีโต๊ะตัวใหญ่จังอะ ตัวใหญ่ไม่เอาแต่โซฟาเล็กนี่แหละบ้านแสนสุขของเราผมจะซื้อต้นไม้มาไว้ที่บ้านเราด้วยผมชอบสีนี้มันสวยมากเฮ้ยสวยจริงด้วยผมจะเอาวางไว้ข้างบน ทำไมวางไม่ได้อะมันให้วางไว้ข้างล่างเหรอนี่แหละอ่ะเราต้องวางปลูกดอกไม้เยอะๆอุ้ยนี่เราทำแบบเป็นชั้นๆได้เลยป่ะเนี่ยนี่นะทุกคนบ้านเราค่ะ <laughs> บ้าน บ้านเหมือนผีกระสือเลยอ่ะอุ้ยตอนนี้มีซอมบี้บุกบ้านเราเนี่ยมีซอมบี้บุกบ้านเราตรงนั้น
โอ้ย
นี่บ้านเราจะมีสวนนะ มีสวนดอกไม้อยู่ตรงนี้
อุ้ยทะเลลาวา
โอ้ย โอ้ยคุณยักษ์เราเราจะอยู่รอดไหมเนี่ยขึ้นขึ้นบ้าน
รอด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 
จริงอะไม่ขึ้นอ้าวแล้วฉันฉันตกฉันตกอ้าวฉันตกมาครับอะ ลาก่อนคุณยักษ์ เราคงจะได้เจอกัน
ไม่
ในวันที่ใช่ ในวันที่ใช่นั้นคือวันที่โดนในวันที่อ้าวลาวายังไม่มาลาวายังไม่มาอีกสามสิบกว่าวิก่อนรีบขึ้นบ้าน
ไปไปทันทันทันตึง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 
ทำไมคุณยักษ์ไม่ไม่ทำครอบๆอีกอะผมว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนนะไม่งั้นเราน่าจะไม่รอดกันนะผมว่าสวนดอกไม้เราก็น่าจะโดนลาวาเหมือนกันเอ้ยเดี๋ยวนะมันมันมันมีทั้งน้ำทั้งลาวาเลยอะคุณยักษ์หมายความว่าอะไรนะอุ้ยมันมาแล้วคุณยักษ์ภัยพิบัติระดับโลก
นั่งเก้าอี้เลย นั่งเก้าอี้เลย
ว้า อุ้ยมัวโอ้ยบ้านหายไปแล้ว <laughs> บ้านไม่หายเฮ้ยเรารอดแล้วแล้วคนอื่นนะน่าจะรอดแหละบ้านบ้านสูง
เตรียมดูชื่อผู้รอดชีวิตได้เลย
เอานี่ไงเต็มเลย
เฮ้ย
ไอ้มีตั้งหลายคนแน่เป็นไงล่ะทุกคนบ้านเราเนี่ยเอาอยู่จริงๆเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะทำการใส่ดอกไม้เป็นสวนบ้านผมนี่ไงมีดอกไม้สีฟ้ายักษ์ภัยพิบัติอันใหม่มาโอ้ยพายุทอร์นาโด
เฮ้ยทอร์นาโดเข้ามา
เข้าบ้านเข้าบ้านแต่ว่าอยากทำสวนก่อนอะ ทำสวนก่อนแล้วกันนะอ้าเข้าบ้านเออทอร์นาโด ทอร์นาโดเล่นทอร์นาโดมันมาแล้วคุณยักษ์โอ้ยแล้วอยู่ในบ้านอย่างนี้จะรอดปะวะ
นั่งเลย เรานั่งเลย
เอ้ยนั่งด้วยเอ้ยผมเป็นญาติกับคุณยักษ์ดีกว่าทอร์นาโดมาแบบนี้คุณยักษ์คิดว่าเราจะรอดไหม
ตามสถิติแล้วทอร์นาโดจะไม่พัดเข้าบ้านคน
งั้นนอนเลยละกันอ้าวทำไมไม่เห็นนอนนะหนู
นี่ไงนอนแล้วนอนนั่งเลย
นี่มันนั่ง นี่มันนั่งบนเตียง
อุ้ย คุณคุณดูเขาดิ นั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรตรงนั้นอะ มีใครลอยอยู่ข้างบนหรือเปล่าอะมีใครแอบลอยอยู่ข้างบนหรือเปล่าอะเฮ้ยบ้านนั้นก็ยังรอดนะแต่เหมือนบ้านนั้นจะโดนทอร์นาโดซัดเลยไม่ใช่เหรอทำไมบ้านเราไม่เห็นโดนเลยเพราะว่าเรา
อ่าฮะ
แข็งแรงมากไงล่ะโอ้ยสึนามิมาอีกแล้วสึนามิ is coming แต่แต่ แต่เออคุณยักษ์ทำอะไรอ่ะคุณบ้านผมไม่อยากโดนสึนามิซัด เอ้ยแล้วสวนสวนดอกไม้เราจะโดนไหม
ไม่โดนหรอก
สวนดอกไม้เราจะโดนไหม
ไม่โดน
ปรึ๊บโอ้ยโอ้ยเฉียดไปนิดนึง
ถ้า ถ้าเกมนี้ใส่หลักฟิสิกส์มาหน่อยเสาแค่นั้นไม่น่ารอดหรอก
<laughs>
เรื่องแน่นอน
โอเคทุกคนบ้านเราก็มีเท่านี้แหละ มีสวนแล้วก็มีบ้านด้านบนอยู่ได้แบบสบายข้างล่างก็มีบ้านแบบบ้านปลอมๆด้วยนะที่สร้างไม่เสร็จด้วยซ้ำอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ้านของเรา และกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย เพราะว่าเราต้องอยู่บ้านนี้ไปอีกนานบ๊ายบายแล้วเจอกันนะ
บายบาย